สวัสดีครับพี่น้องทุกคน นะฮะเราทีมงาน JACKKIY สตูดิโอตอนนี้ช่องเราสามแสนแล้ว
คำเตือน วิดีโอรายการนี้ค่อนข้างมีคำพูดที่หยาบคาย เหมาะแก่ผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และอาจจะมีการแสดงที่รุนแรง คุณไม่ได้เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์ เกิดในโรงพยาบาล you know โปรดใช้สมองของคุณดูอย่างมีสติ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดดิ ไม่มีสาระ รับชมเพื่อความบันเทิง พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ พี่น้อง
และอย่างที่เราได้บอกนะครับคนเรามีกิจกรรมแจกของนะฮะฉลองสามแสน sub และตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ยี่สิบ คำถามและแน่นอนฮะเราจะตอบแบบดีๆโอเคนะฮะ ตอนนี้ก็มันค่อนข้างที่จะมืดแล้วเพราะว่าทีมมากันช้าก็เดี๋ยวเราจะไปคุยถึงเรื่องกิจกรรมแล้วก็คำถามกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเรานะฮะไป ไอโยและก็ และก็ถึงช่วงการตอบคำถามและก็คุยกับกล้องนะฮะโอเคเราได้คัดเลือกมาแล้วยี่สิบคำถามนะฮะทุกคนมาที่คำถาม คิว แอนด์ เอ คำถามแรกเลยนะครับ มีเด็กบอกว่าเอ๊ะพี่คิดว่ากัญชาเป็นสิ่งที่ดีไหมครับ นะ
ผมว่าดีไหม
เออมันดีไหมเออมึงโดนจับมันดีเปล่าฮะ
ถามว่ามันดีมันก็ดีนะ
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงส่งเสริมอ่ะไม่มึง
ส่งเสริม
มึงโอ้โห
มันถามว่ามันจะดีไหมมันก็ดีสำหรับคนที่อายุเยอะแล้วไง
เออ
เขาใช้รักษากันนะเนี่ย
ใช้รักษาเออ
ไอ้พอใช้รักษานะครับ
โอ้โหอันดับที่สองอ่าคำถามข้อที่สองนะครับ พี่มีใครเป็นแรงบันดาลใจฮะเอ้ยเราก็รู้ๆโซ่ตอนมัธยมอ่ะ
ใช่
ใคร
อืม
คือใครล่ะ
เป้
ครับ
มีมีสลิก
เฟ่ ก็ไอ้เหี้ยอะไรสลิก
มีสลิกเป็นไอดอล
นักร้องปั่น
นักร้อง
ไม่ใช่ เรามีเฟสเฟ่เป็นไอดอล
แหลกแหลกมาไง
แหลกไม่เกี่ยว
เต้เปล่า
เต้ไหน
เต้ไฟเยอร์
ก็เราเราชอบเฟสเฟ่ไงแบบสมัยมัธยมคือแบบเออแม่งแม่งเฟี้ยวมากเลยตอนนั้นคือดูแล้วแบบโหแม่งโคตรจ้าบอะแล้วแบบเป็นกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยทีนี้เราก็เริ่มมีเขาเรียกว่าอะไรเราก็เริ่มมีกลุ่มเพื่อนเราก็แบบคุยเพื่อนเฮ้ยเราอยากเป็นเหมือนเขาว่ะเราอยากจะทำ ยูทูบ เหมือนเขาบ้างอะแต่เรายังเป็นเด็กกระโปรงเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนั้นเราลองทำแค่กลุ่มเล่นๆเฉยๆแกล้งกันไปแกล้งกันมาไปเที่ยวไปเที่ยวแค่เนี้ยสักพักมันก็เริ่มมากันเรื่อย
ๆแห่กันมา
เออเฮ้ยมาเฮ้ยคำถามต่อมานะฮะแหม เป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะเนี่ยจิกกัด คนในทีมมากเลยเขาบอกว่าพี่เจอกับทีมงานทั้งหมดได้ยังไงนะฮะอ๋อก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยเจอกันมาถ้าเราเรียนกันมาตั้งแต่ประถมแล้วยันมัธยมและตอนนี้เราก็ปวสกันแล้วด้วย
เรียนด้วยกันมานานนะ
ที่เหลือก็ทยอยทยอย
ที่เหลือก็ค่อยๆทยอยทยอยเข้ามาก็รู้จักกันได้สามปีสี่ปีแล้วก็อยู่กันด้วยกันแล้ว
เจอข้างทางครับแล้วก็แวะ
เออเจอข้างทางกูเห็นแม่งนอนถังข้างขยะบางตัว
ทักทายกัน
ใครวะ
เฮียเบียร์ไอ้สัตว์
ใครวะ
มึงอะ
เอา
เรา
กูถังขยะอยู่อะแล้วกูก็เรียกกันมา
ก็ที่ที่อยู่แบบมัธยมแต่ประถมก็มีแค่ประมาณสี่ห้าคนนะมีผมมีวุฒิเบียร์ปอนโซ่นะฮะอยู่กันมาได้ส่วนมึงไอ้ภูนะฮะแล้วก็คนอยู่ข้างหลังกล้องคนหนึ่งอะมึงหันหน้ามาดิเอาหน้ามาดูหน่อย
ที่เหลือล่ะ ที่เหลือใคร มึงใครอ่ะ
มึงเออมึงใครมึงใครหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาขึ้นมามึงใคร
กลับไปที่เดิมครับกลับไปที่เดิมครับ
ความความพยายาม
ไปครับพี่ไป
อะไรนะแล้วก็เพื่อนๆกันมารวชเรียนมาด้วยกันอ่ะก็ผ่านทุกผ่านหนาวมาเหมือนกันเรียนรดอะไรกันมาปกติ
ความเกรียนเหมือนกันครับ
ช่วงนี้หน้าร้อนนะ
เกรียนเหมือนกัน ร้อนอะไรฝนตก
ไม่
เฮียบอกร้อน
เฮ้ยมาคำถามตัวมาเลยนี่คำถามที่สี่นะมีน้องบอกว่าพี่ทำ YouTube ตอนอายุเท่าไหร่ครับเอาแบบ
ซัมซัมนี่นี่แหละ
จริงจังเลยไหมถ้าแบบตอน
เอาเริ่มเริ่มแบบจริงจังเลยมี
เอาแบบเอาแบบจริงจัง
เออ
ไฟเลยกำลังมีไฟ
เลย
จริงจังเลยมสองปีสองพันสิบสี่อ่าตอนนี้สองพันยี่สิบใช่ไหมแต่หกปี
โอเค
เออทำมาตั้งแต่มสองแต่เราไม่ได้ทำแบบว่า
จริงจังนะ
จริงจังล็อกเวอร์คือแบบ
มันเล่น
ทำเล่นๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อัดอัดไปเรื่อย
อ่ะเราเราทำจริงจังช่วงปีสองพันสิบเก้าก็คือประมาณแบบผมเริ่มจริงจังแล้วแล้วมันดันมาปีสองพันยี่สิบก็คือ YouTube มันแบบช่องเรามันเปรี้ยงป้างขึ้นมาก็เลยลงทุนเลยก็คือแบบจริงจังจัดเลยทุ่มเวลาให้กับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกวันนี้นะฮะประมาณ
แบบ
จริงจังกี่เดือนนะหกเดือน
ใช่
แบบ
เนี่ยหกเดือนเอง
แล้วก็ทำอย่างเต็มที่ด้วย
หกเดือนสามแสนซับก็โอเคอยู่ก็ถือว่าไปไวมากบางคนไวกว่าก็ยินดีด้วยบางคนช้าก็ค่อยๆสู้นะครับมาคำถามที่ห้าแล้วนะฮะแหมคำถามนี้แม่งฮิตมากๆเลยคือพวกพี่อายุเท่าไหร่กันครับอยู่จังหวัดอะไรพี่จบมอะไรเอ้ยตอบไปชื่นใจหน่อยไหนใครสิบเก้าเว้ยสิบเก้า
ไล่ไปเลยทีละคน
เก้าอยู่แล้วเว้ย
ยี่สิบ
สิบเก้ากันตอนนี้ก็สิบ
อ๋อ
ย่างย่างจะยี่สิบ
เก้าแล้ว
ยี่สิบไอภูยี่สิบ
เออ
ยังไอ้แก่เกิน
รีบไงรีบอ่ะ
รีบอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เถ่าไอ้เถ่า
ไอ้รีบเหลือเกิน
ก็อายุสิบเก้าเข้ายี่สิบกันแล้วทุกคนตอนนี้นะฮะ
ผมสิบแปดครับ
ผมสิบแปดอยู่ครับ
อืม อยู่จังหวัดอะไรเราก็อยู่
ปทุมครับผม
ปทุมกรุงเทพอะนะเราติดติดกันขับ
ปทุมอะ
ปริมณฑลนะ
รถออกไปแค่สองนาทีเข้ากรุงเทพแล้ว
เป็นคนใต้
อยู่ปทุมฮะก็พวกพี่จบมอะไรมันก็แน่นอนฮะมันต้องจบมสามกันสิแต่ละคน
คนปทุมไอ้สัตว์ใจเย็น
ใช่
เนี่ยแล้วเราจบมสามกันแล้วเราก็จบปวชปีสามกันทุกคนตอนนี้
ตอนนี้ก็เรียนปวสนะครับ
นะฮะ มีคนหนึ่งที่กำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ก็คือคุณเบียร์เขาตามเราช้านิดหน่อย
คือคนนี้เขาเป็นกับ ไอ้เถ่าเฝ้าโรงเรียน
ไอ้เท่า
เขาเขาเขาไม่อยากออกจากโรงเรียนเขารักโรงเรียนเกิน
คนอะไรนะคนอะไร
เขาเขาแบบอยากให้โรงเรียนรวย
มาสู่คำถามต่อมานะฮะทำไมพี่ถึงตั้งชื่อว่าแจ็คกี้นะฮะก็ตอนแรกนะฮะผมอยู่ต่างจังหวัดนะฮะมีคนเรียกว่าแจ็คกี้ชุนนะฮะแต่ว่าเขาว่าชุนเนี่ย
ชุน
มันเหมือนมันฉุนน่ะฉุนแบบมึงตัวเหม็นน่ะเอ้ยทำไมต้องแบบแจ็คกี้ชุนด้วยวะแม่งสามพยางค์เอ้ยแจ็คกี้ชุนมันเอาทั้งสองพยางค์ก็พอแล้วแบบไอ้โซมก็ชอบลองเคยเรียกอยู่ว่าเออแจ็คกี้แบบเออเราลองแบบแจ็คกี้ดีไหมปกติเราก็มันก็เฟี้ยวอยู่นะแบบแจ็คกี้สองพยางค์
คนตั้ง
ก็เลยก็เลยก็เลยเออชื่อแจ็คกี้เลยดีกว่าแบบดูแบบเออน่ารักดีประมาณเนี้ยอันดับที่เจ็ดนะแม่เป็นคำถามที่ผมอยากจะตอบมากเลยนะฮะ
อะไรครับอะไร
ไอ้โพหัวหัวขึ้นมา
ครับ
พี่จ้างทีมงานคนละกี่บาทฮะเย้ กูไม่ให้แบงค์เลยสักบาทแต่ละคน
งานฟรีงานฟรี งานฟรี
นี่เราก็ต้องบอกเลยนะว่า
ทำด้วยใจครับ
แต่ละคนนี่มาด้วยใจนะแต่ละคนนี่มามาแบบใจรักแต่ละคนนี่คือไม่ได้หวังเงินนะก็แบบหยุนหยวนกันไปแบบแบบมีเงินให้มันพวกมันแหละ
ข้าวข้าวฟรีจานก็ดีครับ
ก็แบบมีเงินให้มันอ่ะแต่แต่ไม่ได้ให้พวกมันหรอกเออ
กินข้าวกองถ่าย
เออกินข้าวของถ่ายอะไรเงี้ยแบบทำทำ
ฟรีก็มาครับ
ทำทำกับข้าวมันกินอะไรเงี้ยเออเอาผมเอาเล่นนะผมก็มีให้เฮ้ยก็ทีมงานเราเนี่ยเราก็ให้ตังค์กันผมก็ให้ตังค์เอาไปกินขนมไปกินน้ำไปแล้ว
เท่าไหร่ครับกินขนม
เอาไปเสพพวกเนี้ย
โอ้โห
ส่วนมากก็ได้สิบบาทห้าบาท
สิบบาทยี่สิบกูน้อยไปกูเล่นหลักพันให้พวกมึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ
ไอ้พวกนี้เอาดีกว่า พวกนี้เอาดีกว่า
แล้วก็ให้ทีมงานฮะอ่ะเคลียร์ให้กระจ่างก่อนเดี๋ยวทุกคนเขาจะหาว่ากูมันแบบพวกโลภแล้วก็เห็นแก่ตัวนะไอ้จริงกูไม่ได้เห็นในขนาดนั้น
ผมได้ครับ
เรา เราก็ให้ตังค์แต่ว่าทุกคนคือไม่เคยจะซีเรื่องเงินเลยคือไม่เคยแบบมีคนเดินมาถามว่าเออได้ตังค์แบบอันนี้ไหมแบบเอออยากได้ตังค์ก็คือแบบรีบจะเอาตังค์เนี้ยทุกคนไม่ไม่เคยบ่นเลยไม่เคยพูดเลย
บางวันก็ชวนจะเที่ยวครับ
เออเที่ยวก็คือเรามีสิบบาทเราก็ลงด้วยกันกินด้วยกันลงหม้อ
ลงหม้อลงหม้อ
ไอ้ซุกี้ซุกี้ใช่ไหม
กี้ใจเย็นหน่อยวัยรุ่นดูไบมันเยอะแถวเนี้ยเออคำถามที่แปดนะครับคลิปผมรักพ่อเนี่ยได้แรงบันดาลใจมายังไงครับมันมีคลิปต่างประเทศคลิปหนึ่งเขาเป็นฝรั่งเขาชอบถ่ายเกี่ยวกับแบบคุยกับตัวเองเหมือนแบบสวมบทบาทเอาเอาผ้ามาโพกหัวก็พอแล้วก็แบบสลับกันไปสลับกันมาทีนี้ผมก็แบบว่าเอออยากลองทำบ้างก็ลองทำบ้างประมาณนี้แต่ทีนี้ทำแล้วแบบเออมันบางคนมันก็แบบเป็นเพื่อนแล้วมีอะไรแล้วแล้วก็ลองเอาเป็นครอบครัวดูดีไหมน่าจะเฟี้ยวดีทีนี้เราก็เลยลองทำเป็นผมรักพ่อได้ได้แรงบันดาลใจมาจากลูคัสนะที่คนไทยภาค
เบอร์ดอฟสกี้เหรอ
เอ่อพ่อ
นักบอล
เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจมาจากลูคัสคนนั้นนะฮะคนแล้วเป็นคนไทยภาคด้วยก็เลยเอามาใช้แล้วทีนี้เขาเป็นเป็นแม่กับลูกไงแต่กูไม่อยากเป็นแม่กับลูกกูอยากเป็นพ่อมากกว่าแล้วพ่อมันเฟี้ยวกว่าแล้วแบบเป็นแบบเออทรงโหดด้วยกันโหดด้วยกัน
ปรับเปลี่ยน
ทีนี้มันก็ทำเสร็จแล้วเว้ยคือจะตั้งชื่อคลิปตอนแรกก็แบบว่าไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแล้วก็แบบผมรักพ่อดีกว่าเออมันมันออกแนวแบบเออดูแบบเป็นลูกที่ดีอย่างเงี้ยเนื้อหาคลิปมันด่าแต่ในในอันจริงๆแล้วก็แบบว่า
รู้เลยนะ
เราไม่อยากให้มันเป็นครอบครัวด่ากันแล้วแบบหยามอะไรกันขนาดนั้นอะเราก็เลยอยากให้มันแบบดูแค่หายเครียดดูให้มันฮาอะไรประมาณเนี้ยแค่นั้นแหละก็มีอยู่แค่นั้นของผมรักพ่อข้อที่เก้าพี่ได้เงินแล้วเอาไปทำอะไรเงินจาก
เฮ้ย
YouTube เคยมี
ไม่ ไม่ตอนแรกเราเอาทำมันไปเกิดประโยชน์ก่อน
เออ
แล้วก็ค่อยไปใช้จ่าย
เราเราแบ่งทุนไว้
แบบไม่มีประโยชน์
เออ
ต้นทุนของงานคลิปต่อ
เออ
อ่า
ไป
เอาไปใช้ประโยชน์
อืม
ที่เราจะมา
ก่อน
เราก็มีไงแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ใช้ทำคลิปอีก
ทำกัน
อยู่ที่มือ
ส่วนหนึ่งเรา
ใช่
เหลืองหรือเปล่า
ก็แจกจ่ายใช้กันแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง
เฮ้ยดูนี่มือเหลือง
มือเหลืองหรือเปล่า
เราก็ซื้ออุปกรณ์ไม่มีอะไรมากครับเงินเงินส่วนใหญ่ของเราเราก็แชร์กันแล้วก็ไปซื้อของส่วนใหญ่ผมจะซื้อของมาให้พวกเขาทำคลิปกับผมอ่าคำถามที่สิบนะฮะพี่แจ็คกล้าต่อยทีมงานไหมฮะ
เฮ้ยไอ
หาเหตุผลหน่อย
ทำไมเราจะต้องต่อยกันด้วยวะฮะ
ขอขอเหตุผลด้วยครับ
ขอเหตุผลหน่อยคือเราเป็นเพื่อนรักกันน่ะ
เรามีเหตุมีผลนะครับก่อนที่จะ
เรามีเหตุมีผล
ทำร้ายร่างกายกัน
เราโกรธกันมากสุดก็แค่งอนไม่คุยกันแค่นั้นนะฮะแต่เราก็มาขอโทษกันตลอดฮะลูกผู้ชายมันใจใจมันต้องขอโทษผิดก็ต้อง
คำว่าเพื่อนมันต้องมี
งอน
ขอโทษ
คำว่าขอ
ไอ้ที่นี่อาคารเนี่ยไม่ไม่หายเลยนะสัตว์
เออ
อาฆาตเกิน
อาฆาต
มาต่อมาเอามีดแทงกูแล้ว เย้ย
เราเนี่ยเป็นเพื่อนรักเขาเป็นเพื่อนรักผมอย่างเงี้ย
มึงหมกมายิงกันหน่อย
เออหมู
หยอกหยอก
เออคำถามที่สิบเอ็ดนะฮะพี่แจ็คเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างครับเราเลี้ยงอะไรเราเลี้ยงแมว
กระป๋อมกระป๋อม
ยุงเลี้ยงยุงเลี้ยง
เลี้ยงยุงเลี้ยงยุง
ยิงยุง
ยุงเลย
เลี้ยงยุงครับเลี้ยงยุง
โอ้
เต็มบ้านเลย
ส่วนมากจะเลี้ยงยุงธรรมดาไม่ได้ยุงป่า
ยุงเต็ม
เนี่ยชุดชุดอย่างเงี้ยแม่งเจาะเกาะเลยอ่ะเจาะเข้าเลยอ่ะ
เนี่ยในชุดหนาๆอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้โอ้มูลามูสาว
เออมูลามุสาเจาะเจาะเข้าเลยอ่ะ
แทงเข้าหมดแหละยุงบ้านนี้
หมามันก็ร้องจังเลย
การ
เนี่ย
มัน
เนี่ยเสียงแรกนะครับหนึ่งนะ
รู้แล้วรู้แล้วหนึ่ง
รู้เลยเนี่ยมันก็รู้แล้วเนี่ยเนี่
หนึ่งนะ
เฮ้ย
ยหมา
ยุงยุงผ่านกล้องอะเหมือนเลย
หมาหมากับแมว
แวว
ก็เรา
มีน ผ่านกล้องเลย
เลี้ยงหมา
ยุงท่อหนู
เลี้ยงแมว
อยู่ท่อหนู
แล้วก็เลี้ยงปลาครับอ่าแต่
ประวานล้อทอง
โอ้ยสัตว์
ถ้าเป็นไปได้อยากเลี้ยงเด็กสักคนนะเอ้ย
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้ก็อยากเลี้ยงหนู
เอ้ยอยากเลี้ยง
อยากเลี้ยงคุณน่ะ
อ๋ออยากเลี้ยงหนูหนูพันธุ์อะไร
ฮะ
หนูพันหมู
ไอเบียร์ไอ้หนู
กินเยอะไปหน่อย
หนูกูตายด้วย
เฮีย เข้าเลยไม่น่าพูดเลย
เออกูจะ
ดึงดราม่า
ต่อมานะฮะข้อที่สิบสองนะฮะ
สิบสาม
สิบสองอะไรมึง
มึงอะไรของมึงวะ
นี่นี่พาหลอน
อะไรเอาหลอนหลอน
อยากจูนจูน
อันดับสิบสองนะฮะคำถามที่สิบสองผู้พี่ได้เชื้อบ้ากันมาจากไหนนะฮะเออเชื้อ
ฮะ
จากที่นี่เลยครับ
บ้า เชื้อบ้าเอ้ย
ได้มาเยอะ
บ้า
เราก็ปั่นปั่นกันมาไงเราอยู่กันปั่นกันมา
ใช่
อยู่กันแบบเกรียนๆนะครับ
ตลอดอันนี้เออกินเกียนแล้วเราเราก็
กินเกียร์ตบตบดังแปะอะไรกิน
กันเอง
มัน
เกียร์น่ะ
มันก็จะมีแบบใจใจกันบ้างแบบแต่ละคนประมาณเนี้ยปั่นบางคนก็ปั้นมุกเก่งบางคนก็แสดงออกท่าทาง
บางคนก็ชงเก่งอย่างเงี้ย
เออบางคนก็ชงอะไรเงี้ยเข้มข้นยิ่งกว่าคนติน
บางคนก็ยีเก่ง
แล้วก็วนด้วย
เมาด้วย
อี
อ้าว
หาเรื่องหาเรื่อง
ไม่วนวนกันชงไง
เออ
เออตบมาตบ
อ๋อ
ชงไงเออลูก
กลับมุกมุก
เออโบโบโบแบะโบแบะ
เสือลูกเสืออะไรชงโอนตินตอนตีห้ากินกันนะเออเออ
เออ
ตั้งตาแข็งปั้นเลยถ้าได้กำหน้าคอมไม่ขาย
อะไร
แต่ไม่นอนเล่นเล่นคอมทั้งคืนเลย
ที่สิบสามฮะพวกพี่คิดว่าพวกพี่หล่อกันไหมฮะ
ก็พอตัว
โอ
อยู่แล้ว
โอ้
้
ก็อยู่แล้วฮะคำถามนี้ก็ไม่น่าถามนะครับว่าหล่ออยู่
ยเฮีย หญิงตึมมาหญิงตึม
เฮ้ยแอคดิแอคดิ
มันก็แน่อยู่แล้วอะครับ
ธรรมดาที่ไหน
เสยคางแตก
คนคนคนนี้คนนี้ก็มีลูกแล้วนะครับผม
ไม่มีครับไม่มีใส่ร้ายผมครับหรอ
มึงเชื่อว่าถ้าลูกมาเป็นเบียร์กูตบหัวแตกเลย กูเอาแต่เด็กเลยอ่ะ มึงเกิดมาทำไม
เล่นเลย
แล้วถ่วงน้ำอ่ะมันถ่วง
คำถามที่อะไรสิบสี่นะเฮ้ยเขาบอกว่าพวกพี่เสียซิงกันตอนไหนคำถามนี้ต้องบอกว่าพี่ต้องบอกว่าพี่ไม่เคยครับพี่ไม่เคยพี่ไม่เคยเอาใครจริงๆอันนี้เรื่องจริง
เสียกับมือครับ เสียกับมือครับ
ผมผมก็ไม่เคยครับ
สิบเก้าปีไม่เคยเลย
เสียกับมือครับ
ไม่เคยควักของตัวเองไปยัดของใครเลยแล้วก็ไม่เคย
ถึงถึง ถึงจะซิงแต่ความรู้แน่นนะฮะ
เออแล้วก็ไม่เคยไปยุ่งของใครเลยไม่
ผมมาเรียนแต่ทฤษฎีไม่เคย
เออทฤษฎีอ่ะกูก็ซึ้งตูดพวกนี้เล่นนะเออ
รอรอปฏิบัติอยู่
ใจเย็น
ไม่เคยเอาเรื่องจริงถ้ากูไม่ถ้ากูไม่เคยเอาใครอ่ะเออกูขอให้กูรุ่งเลยกูรุ่งแบบกูรวยจัดอะรวยจัดเลยแต่
เรื่องส่วนตัวไม่พูด
กูยังซิง
ถ้ากูเคยเอาใครอะเออกูขอให้กูล่มๆเลย
เอาง่ายๆถุงยางในกระเป๋าเมื่อเก็บมานานแค่ไหนแล้ว
ยุคล่มเลย อ่ะ แมงมุมถามหา ก็กูเกือบได้อะเออแต่กูกูกูซื้อไปกูไม่ได้กูเป่าเล่นแม่งเออเป่าแม่งก็มัดแต่เติมแก๊สแล้วก็อยู่ไงถืออย่างเงี้ยเฮ้ยมึง คิว แอนด์ เอ มึงพูดเรื่องเลย
ไป
คำถามที่สิบห้าพี่ทำ
มันเติมแข่ง
YouTube เป็นอาชีพเลยหรือเปล่าก็ต้องบอกนะว่าก็ทำนะฮะ
ทำไปเรื่อย
ก็คือมันมาแล้วมันมาขนาดนี้แล้ว
เรื่อยแต่เป้าหมายแรกคือเรียนให้จบก่อนครับ
ใช่เป้าหมายคือเราต้องมีวุฒิมีอะไรให้มันเก็บไว้ก่อนคำถามต่อมาโอ้โหคำถามเสนียดจิตใจมากเลย
เรียนให้จบในระดับหนึ่งครับ
ตัวเนี้ย
คำถามที่สิบหก
พอแล้ว มึงไว้ผมลูกอะไรเล่นแหละไอ้สัส
นะฮะ พี่มีแฟนหรือยังเอ้ยเคยมีแฟนวะไหนยกมือหน่อย
ๆยกมือครับยกมือคนมีอ่ะ
ไอคนนี้มีครับ
อืม
ของเมียครับ
มีเหรอ
มึงมึงไม่รักเมียมึงเหรอ
ใครวะ
เฮ้ย
อ้าว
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 ดูไว้ดูไว้ ดูไว้
ยอกยอกยอกพอพอพอมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีแล้วนะฮะมีเมียแล้วนอกนั้นคือยังไม่มีนะฮะผมก็ยังไม่มีคำถามที่สิบเจ็ดพวกพี่ๆทำ YouTube ได้อย่างไรนะฮะพวกเราทำได้อย่างไรวะ
กล้อง
มีกล้องอัดไง
ใช่มี
มีกล้องแล้ว
เออ
สมองเนี่ย
มีแสง
มีคอม
สมองมีไหม
มีมีหลายอย่าง
เรามี
คอนเทนต์น่ะคิดเองได้เปล่า
เออ มีที่อะไรก็ได้
เออเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวดังนั้นเครื่องกากๆเลยนะฮะ
ศูนย์สามครับ
โนเกีย X อ่ะรู้จักว่าตำนานจัดโอ้โห
ไอเกมโอนะ
ก็ถ่ายกันมาเรื่อยๆนะฮะพักเราก็เริ่มอัปเกรดพัฒนางานฮะก็เริ่มเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์ที่มันดีขึ้นนะก็เป็นพวกลาว่าเพิ่มขึ้นมานี่เปลี่ยนลาว่าปุ๊บเป็น iPhone ห้าเป็น iPhone ห้า
เออ
แล้วก็กลายเป็น
มาไง
กูเนี่ยแหละใช้
Samsung อะไร เอส สี่ มั้งถ้ากูจำไม่ผิดนะวัน เอสสี่ตอนนั้นตอนนั้นคือดีอยู่ดีอยู่แล้วก็เปลี่ยนมาปุ๊บก็มาใช้ไอ้
เอสสี่หรอ เป็นหมื่นแล้วเป็นหมื่น
Oppo Reno สอง เอฟ นะฮะก็อัปเกรดขึ้นมาแม่งค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยแบบเออเรื่อยๆเรื่อยๆ
เราเตอร์
ขายของป่ะครับ
เอาก็เรา
เราซื้อ
ก็เราก็บอกดีๆไงว่าเออเรามาจุดนี้เรามาแบบโทรศัพท์กากๆเลยพักเราก็ได้ไปกล้องตัวดีๆมาใช้งานอย่างเงี้ยเออเฮ้ยนี่คำถามนี้คำถามไอเบียร์โดยเฉพาะเลยข้อสิบแปดเขาบอกว่าพี่เบียร์ยังเรียนอยู่ไหม
อบมันอบ
เรียนอยู่คร
นี่ไงเรียนอยู่
เรียนอยู่เนี่ยใส่
ับ
ใช้สูตรโอชาเลย
ชุดเต็มมาเลยนะ
ใส่สูตรเลยครับนี่
พี่เบียร์ยังเรียนอยู่นะพี่เบียร์เขา drop ไปประมาณ สองสาม ปีนะฮะ
สามเลยให้สามเลยเต็ม
เออสามปี
กูแถมให้อีกปีเลยสี่
ได้สี่เลยสี่ปีเลยเอา
กูแถมให้
สาม
ไปเลย
ปีนี้ปีหนึ่งปีห้าปีเลย
หกปีแล้ว
โอ้
พี่เบียร์เขา drop นะ
ไปเรียนไหน
เขา drop ไปแข่งเกมนะฮะ drop ไปแข่ง
ใช่
พับ จี Mobile นะฮะ
ก็แพ้ทุกแมตช์เลยครับ
เออ
ยอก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 
เอ้ย
ผลงานมีเต็มโทรศัพท์
ไหน
ผ่านทีมไหนมาบ้าง
จ่าไปเล่นนะ
แชมป์ครับ
ดีแชมป์ครับ
ดีกรีแชมป์นะฮะเขาเขา top ไทยคนหนึ่งเลยนะฮะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เข้ารอบแบบชิง
เขาย้ายเขาย้ายทีมบ่อยครับ
ใช่แต่แต่เขาเข้ารอบพวกอันนั้นอยู่เข้าไปคัดเลือกอยู่แต่ว่าแบบรอบคัดเลือกเขา
ก็ไม่ไหวครับทีมเก่งเยอะมากเกิน
ไม่ไหว มันเก่งเยอะฮะคำถามที่สิบเก้านะฮะทำไมพี่ถึงชอบทำคลิปอาหารนะฮะหิวข้าวครับไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
ทุกคนนี่คือจะมาทำข้าวกินกันนี่ก็คือเออ
อดข้าวสองวันเพื่อมากินที่เนี่ย
เออประมาณแบบอะไรเงี้ยแบบเอ้ยเพื่อนเราจะออกไปหาซื้ออะไรกินกันแล้วมาซื้อไปปุ๊บมันก็โอ้โหตังลงลงกันคนละร้อยอย่างเงี้ยหกคนก็หกร้อยแล้วใช่ไหมทีนี้เราเราก็ลงขันเลยเฮ้ยไปเลยคนละห้าสิบประมาณเนี้ยได้มาสักสามร้อยมาเนี้ยเออสามร้อยปุ๊บเอาไปซื้อเครื่องแกงเครื่องอะไรมาทำกันปุ๊บกินได้ถาดเบ้อเร่อแล้วกินกันอิ่มกินกันนัวกินกันแซ่บประมาณนี้ก็คือมัน
ลงขัน แซ่บแซ่บ
มันคุ้มแล้วมันอร่อยมากมันอร่อยตรงที่ว่า
แย่งเพื่อนนะ
มันเป็นฝีมือแบบช่วยกันทำกินอย่างเงี้ยเออมันก็เลย
อร่อย
แล้วก็กินด้วยกันครับ
ดี
มันอร่อยตรงแย่งเพื่อน
อืม
คน
เนี่ยแหละครับ
ใช่
เรากินด้วยกันไงคือเราเป็นเพื่อนกัน
อร่อยต้องแย่งเพื่อน
แย่งเพื่อนกิน
ต้องต้องวัดว่าใครเร็วกว่า
มาสุดคำถามสุดท้ายกันแล้วนะครับแหมเป็นคำถามที่ผมเลือกมาแบบโดยเฉพาะเลยนะฮะเป้าหมายของพวกเรานั้นกี่ sub ครับทุกคนพูดชื่นใจนะครับ
ห้าแสนครับ
หนึ่งล้านสิบครับ
ห้าแสนครับผม
ห้าแสนนะฮะทุกคนหวังกันเพียงแค่ห้าแสน
เฮ้ยมึงเท่าไหร่นะ
อยู่แล้วอยู่
นะ
แล้ว
แล้ว
สิบ
ก็ขึ้นไป
มึงมึง
สิบ
เรื่อยๆครับผมขอให้
มึงมาโดดกับเพื่อนเลยอะ
ห้าแสนนะก็คือถ้าเป็นห้าแสนได้ปุ๊บคือเราไม่อันนี้แล้วไม่ซีเรื่อง
มัน ใช่
sub แล้วคือมันจะได้ถึงล้านถึงสองล้านถึงสิบสองล้านแล้วก็แล้วแต่เลยนะฮะมันจะถึงจะถึงล้านมานะช่องช่องแบบอู้ช่องแบบไม่ค่อยดีแบบเราช่องเราไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอก
ช่องกระโปงกระโปงช่อง
คนเขาดูเขาก็แบบไม่ต้องกดแม่งหรอกเออมันดูดูไปเฉยเลยแบบ sub อะ
ดูดูเฉยๆไม่ยอมกด
คือมันก็ไม่รู้หรอกว่าเราเหนื่อยขนาดไหน
ดูยังไง
เฮ้ยดราม่า
โอเคนะฮะมาถึงช่วงสุดท้ายนะฮะของคลิปนี้นะฮะเราก็ทุกคนเราก็จะมีอะไรจะบอกจะบอกกับ
จะ
ทุกคนที่ดูนะฮะแล้วก็เอฟซี
สเต็ปซิลสเต็ป
แล้วก็คนที่ติดตาม YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะฮะ ไอ จี อะไรทั้งหลายนะฮะก็อย่าลืมติดตาม ไอ จี ผมด้วยนะนะฮะผมก็เพิ่งมาเล่นนะผมก็เลยไม่เป็นหรอกก็ลงรูปหล่อๆที่เท่ไปครับเออนะฮะ
ลาบครับง่ายๆ
ถ้ากูเป็นลาบกูคงแซ่บมากเลยเชิงเออชุดสุดท้ายของรายการนะฮะ
เฮีย
คิว แอนด์ เอ นะฮะก็เราจะมาพูดเกี่ยวกับกิจกรรมการแจกของนะฮะเมาส์ Razer นะฮะจำนวนสองรางวัลฮะคีย์บอร์ด Blue Switch นะฮะหนึ่งรางวัลนะฮะ
รางวัลใหญ่ใช่ไหมครับ
ไม่บอกว่าเป็นรุ่นอะไรเพราะเราจะไม่เน้นรุ่นคีย์บอร์ดแต่เมาส์เราเอาไปเลย Razer ดีๆนะฮะ
คีย์บอร์ดแล้วเก้าเก้า
เมาส์ตัวเป็นพันนะเมาส์ผมใช้วันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าเลยฮะก็ใช้มันพังผมก็ซ่อมก็ใช้ได้ปกติทุกวันนี้นะฮะก็เราจะแจกกันนะฮะทั้งหมดสามรางวัลนะฮะกิจกรรมง่ายๆครับผมเพียงแค่คุณเข้าไปที่ใต้โพสต์ของทาง
ร้อยเก้า
Facebook ส่วนตัวผมแล้วทำการแคปหน้าจอในหน้าต่างของ YouTube ว่าคุณติดตามและก็กดกระดิ่งแล้วนะฮะคอมเมนต์ที่โพสต์ใน Facebook ผมนะฮะ ผมจะจับรางวัลเพียงแค่หนึ่งร้อยท่านแรกเท่านั้นหนึ่งร้อยท่านแรกนั้นก็คือคนที่คอมเมนต์หนึ่งร้อยปุ๊บผมจะล็อกเอาชื่อคนพวกนั้นหนึ่งร้อยคนมาเขียนใหม่
ตัดเลย
อืม
เขียนแบบว่าเรียงมาเลยหนึ่งร้อยคนแล้วผมจะเป็นกระดาษแล้วผมจะให้ทีมงานผมนะฮะสุ่มกันนะฮะ
เป็นการจับฉลาก
ใช้สามคนนะฮะให้เดี๋ยวโอนอยออกเอิงเอิงเอยอะไรกันนะแล้วก็ เอามือล้วงลงไปในซอกหลืบนะฮะแล้วก็หยิบกระดาษขึ้นมานะฮะสามใบนะฮะ
ได้ใบแดง
และผมก็จะทำการแจกรางวัลนะฮะเงื่อนไขในการได้รางวัลนะฮะผมจะเป็นคนทัก Facebook ส่วนตัวผมไปหาคุณถ้ามึงไม่อ่านนะฮะหรือมึงไม่ไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยนะฮะภายในเวลาสี่สิบแปดชั่วโมงนะฮะผมถือว่าตัดสิทธิ์
มึงก็พลาด
วันเลยนะ
นะฮะคนคนนั้นนะฮะแล้วกูจะเก็บไปใช้เอง
เออ
ก็ตามนั้นฮะอันนี้ผมไม่ลำเอียงแน่นอนนะผมเอาชื่อเสียงของผมมาเดิมพันนะฮะ
แจกจริงครับแจกจริงครับ
เราแจกจริงเมาส์ Razer อะไรเดี๋ยวผมไปดูกันอีกทีคีย์บอร์ด blue switch อะไรก็ว่าไปอีกทีนะฮะก็เดี๋ยวคุยกันก่อนว่าผมจะทัก Facebook ไปส่วนตัวนะฮะพยายามเตือนแล้วก็ติดตามหน้า Facebook ไว้ว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีรางวัลของผมหรือเปล่านะฮะก็ในกล่องเราจะมีอาจจะมีของแถมให้นิดหน่อยอ่าลายเซ็นนะลายเซ็นทีมเราสักหน่อยมาแน่แบบแต่ละคนหรือไม่ก็รูปพวกเราอย่างเงี้ยยืนยืนเออจับเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะจับจับจับ
ไม่เซ็นเหรอ
มันจะเพิ่งลงไป
เป้าเกงกันเหมือนเมื่อกี้เลยเออแล้วก็ลายเซ็นแต่ละคนนะฮะแล้วก็ส่งให้นะฮะเป็นรูปให้แล้วก็คำขอบคุณนะฮะว่าเออขอบคุณที่ติดตามไอแนวกากๆแนวนี้ด้วยนะฮะทุกคนนะฮะก็แหมมันด่าแนวตัวเองนะคนทำนี่เหนื่อยเหนื่อยนะเออ ก็ตามนั้นนะครับกิจกรรมของเรานะฮะอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมและสนุกกับพวกเราได้นะฮะขอบคุณทุกคนมากครับที่คอยติดตามคอย support เออไหว้หวัดดีไหว้หน่อยเออเราเราขอบคุณทุกคนนะฮะแบบขอบคุณมากทุกคนนะฮะที่แบบว่าเออคอยแบบติดตามแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะในทางที่ดีและทางที่ร้ายก็ปล่อยไปตามศักยภาพของสมองเขานะเขาทำได้แค่นี้เนาะเขาได้แต่ด่าเขาทำอะไรเราไม่ได้นะฮะเราก็ได้แต่
พัฒนา
พัฒนาเรื่อยๆนะฮะโอเคก็ขอบคุณนะฮะที่ด่าเราจะได้พัฒนาบางบางอย่างนะ นะนะฮะท่านผู้เจริญนะทั้งหลายนะฮะ
เจริญ
ผมมี double นะฮะ double เลย
ผู้เจริญ
ดับเบิลเจริญ
double
เจริญพร
นะฮะ
double ตุ๊ด
ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วก็คอมเมนต์นะฮะก็เข้าไปเข้าไปตามวาร์ปนะพวกมึงก็หวังแต่วาร์ปอย่างนั้นแหละเออก็เข้าไปตามวาร์ปโอเคตามนั้นนะครับอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนนะเป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่เรื่อยๆนะฮะแล้วก็อยู่กับพวกเราไปฮะรักน้อยๆแต่รักนานๆนะฮะพวกผมสร้างโลกในแบบของผมให้คุณได้รับชมกันนะสำหรับวันนี้พวกผมไปแล้วไปเลย